พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตอนที่ 1สวัสดีครับน้องๆในคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตอนที่ 1 กันนะครับ เอ๊ะพิมพ์กับคุณพ่อไปทำอะไรแถวที่นากันในวันหยุดนะเราไปดูกันดีกว่าครับ ถึงแล้วพิมพ์ที่ที่พ่อจะพาลูกมาเที่ยวในวันหยุด
เรามาเที่ยวที่นาทำไมล่ะคะคุณพ่อ
พ่ออยากให้ลูกได้เห็นชีวิตของชาวนาว่าเขาทำนากันลำบากขนาดไหน ลูกจะได้ทานข้าวหมดทุกเม็ดไม่ทิ้งไม่ขว้างนะลูกพิมพ์
ค่ะคุณพ่อ
ดูที่นาสิลูก เขียวขจีกว้างสุดลูกหูลูกตาเลย
ใช่ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ ชาวนาเขาทำหมดพื้นที่นี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วลูก
กว้างจังเลยนะคะ คุณพ่อคะ แล้วเราจะหาพื้นที่นาได้ไหมคะ
ได้สิลูก ลูกว่านาแต่ละแปลงคล้ายรูปอะไร
รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ บางแปลงก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า บางแปลงก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
เก่งมากลูกพิมพ์ ถ้าอย่างนั้นพ่อจะสอนวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากให้นะลูก จากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีด้านกว้าง3เซนติเมตรและด้านยาว4เซนติเมตรเราเคยเรียนกันมาแล้วว่าถ้าเจอแบบนี้เราต้องตีตารางใช่ไหมลูกพิมพ์ ลูกพิมพ์บอกพ่อสิลูก ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เท่ากับเท่าไร
ตีตารางเสร็จแล้วค่ะ
เวลาเรานับจำนวนตารางหน่วยถ้าลูกนับเป็นแถวๆไปทีละแถวจะนับเร็วขึ้น
ค่ะคุณพ่อ แถวแรกมี 1 2 3 4 ตารางเซนติเมตร แถวที่ 2 มี 1 2 3 4 ตารางเซนติเมตร แถวที่ 3 มี 1 2 3 4 ตารางเซนติเมตร ได้พื้นที่ 4 บวก 4 บวก 4 เป็น 12 ตารางเซนติเมตรค่ะคุณพ่อ
ถูกต้องแล้วลูก เอาละเราไปหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันดีกว่านะลูก เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกัน
ได้เลยค่ะคุณพ่อ เพื่อนๆ ไปหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมพร้อมพิมพ์เลยนะคะ ให้เพื่อนๆ คลิกที่ปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยค่ะ
หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมได้ทุกข้อเลยหรือเปล่า
ถูกทุกข้อเลยค่ะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ยากเลยค่ะ รูปที่ 1 กว้าง 2 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร ได้พื้นที่จากการนับตารางทั้งหมด 10 ตารางเซนติเมตร รูปที่ 2 กว้าง 3 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร ได้พื้นที่จากการนับตารางทั้งหมด 15 ตารางเซนติเมตร รูปที่ 3 กว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร ได้พื้นที่จากการนับตารางทั้งหมด 20 ตารางเซนติเมตร การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะคุณพ่อ รูปที่ 1 กว้าง 2 เซนติเมตร ยาว 2 เซนติเมตร ได้พื้นที่จากการนับตารางทั้งหมด 4 ตารางเซนติเมตร รูปที่ 2 กว้าง 3 เซนติเมตร ยาว 3 เซนติเมตร ได้พื้นที่จากการนับตารางทั้งหมด 9 ตารางเซนติเมตร รูปที่ 3 กว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 4 เซนติเมตร ได้พื้นที่จากการนับตารางทั้งหมด 16 ตารางเซนติเมตร
ลูกพ่อเก่งมาก น้องๆทำกิจกรรมถูกทุกข้อเหมือนกับพิมพ์หรือเปล่าครับ แล้วน้องๆสังเกตเห็นไหมครับว่าความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ไปดูในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆคงพอจะสังเกตเห็นกันนะครับว่าความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความสัมพันธ์กับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นอกจากการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยการนับตารางแล้ว เรายังหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ด้วยการคูณ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหาได้จากการนำความยาวของด้านกว้างมาคูณความยาวของด้านยาวหรือกว้างคูณยาว และการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หาได้จากการนำความยาวของด้านแต่ละด้านคูณกันหรือด้านคูณด้าน เมื่อเราเอาความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคูณเข้าด้วยกันจะมีค่าเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เกิดจากการนับจำนวนตาราง เช่น ผลคูณของความยาวด้านกว้าง 2 เซนติเมตรคูณด้วยด้านยาว 5 เซนติเมตรเท่ากับพื้นที่ 10 ตารางเซนติเมตร ผลคูณของความยาวด้านกว้าง 3 เซนติเมตรคูณด้วยด้านยาว 5 เซนติเมตรเท่ากับพื้นที่ 15 ตารางเซนติเมตร ผลคูณของความยาวแต่ละด้านยาว 4 เซนติเมตร มาคูณกันเท่ากับพื้นที่ 16 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาวและการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้าน เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ได้จากการนับตารางและผลคูณของความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตอนนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่าพิมพ์กับคุณพ่อคุยอะไรกันต่อ วันนี้เย็นมากแล้วไม่ทันได้ดูการทำนาของชาวนากันเลย ไว้พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันใหม่นะพิมพ์
ค่ะคุณพ่อ คุณพ่ออย่าลืมสอนพิมพ์หาพื้นที่นาด้วยนะคะ
ได้สิลูก ตอนนี้ไปสรุปเนื้อหากันครับ เราสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้จากการตีตารางในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเพื่อให้ช่วยในการนับจำนวนตารางหน่วยได้ง่ายขึ้น การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยการนับตารางใช้วิธีการนับเป็นแถวจะรวดเร็วขึ้นเช่น ถ้า1ช่องในตารางมีพื้นที่1ตารางเซนติเมตร รูปนี้ตีตารางได้เป็น2แถวแถวละ4ตารางเซนติเมตร ได้พื้นที่จากการนับตาราง4บวก4เท่ากับ8ตารางเซนติเมตร การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยการคูณ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หาได้จากการนำความยาวของด้านกว้างคูณความยาวของด้านยาวหรือกว้างคูณยาว และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จากการนำความยาวของด้านมาคูณกันหรือด้านคูณด้าน เช่น 1 ช่องในตารางมีพื้นที่1ตารางเซนติเมตร รูปนี้ตีตารางเป็น2แถวแถวละ4ตารางเซนติเมตร รูปนี้มีพื้นที่ความกว้าง2เซนติเมตรคูณความยาว4เซนติเมตรเท่ากับ8ตารางเซนติเมตร เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆการเรียนเนื้อหาเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าสวัสดีครับ